สวัสดีครับวันนี้จะมาอัปเดตครับชุดนี้ พ่อเป็นเจ้าเลสซิ่งนะครับมหานครแดงหล่อหยกคีรีนะครับ สายแม่เป็นแบทแมนจักรินนะครับ นี่ครับ ชุดนี้มีเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับ เพิ่งออกมานะครับ เป็นสายเลือดมหานครแดงหล่อ หยกคีรีบวกจักรินเลยนะครับชุดนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นน้องแท้ๆเจ้าแบทแมนนะครับแม่นี้ ได้เจ็ดตัวครับ รวมสายเลือดนะครับแดงหล่อมหานครหยกคีรีจักรินนะครับ อัปเดตให้ชมกันครับ นำสายมหานครมาพัฒนาครับตอนนี้ในชุดแรกเลยนะครับ ที่นำเข้ามาพัฒนา ก็เริ่มทยอยฟักอีกหลายแม่ครับสายมหานครแดงหล่อหยกคีรีนะครับ นี่ครับ เจ็ดตัวครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ